สวัสดีนะครับคุณกำลังรับชมคุณบุ๊ก Channel นะครับ
เดี๋ยว ภาพไม่สวยอะ
วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์อะไรไม่รู้นะครับ คุณแขกรับเชิญ faithcraft Channel บอกทีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ faithcraft Channel คนนี้กันอีกแล้วนะครับโอเคใน
ไอ
part นี้นะฮะเราอยู่กับแขกรับเชิญคนหนึ่งนะไหนลองพูดเลย
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อ
อะไรไม่รู้
ชื่ออะไรไม่รู้
ชื่อบุ๊กใช่ไหมครับ
เออครับครับครับ
เออ ครับครับครับ
แล้วพี่ชื่ออะไรฮะจำไม่
บุ๊ก Channel
บุ๊ก Channel
ได้ อะไรนะ พี่ชื่ออะไรนะ
พี่ครับ
พี่ครับ
คือเฟซครับ
คือเฟซครับ
อ๋อโอเคนะเดี๋ยว
Channel
part นี้เราจะมาเล่นอุ้ย
Channel
ที่จุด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 อ้าว
พี่เด้ง หลุด
อ้าวพี่หลุดเหรอ
พี่หลุดเหรอ
พี่หลุด
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวเราจะกลับเข้าเซิร์ฟใหม่เนื่องจากพี่สั่งพี่ให้เล่นต่อ
ตอนนี้นะครับผมอยู่
ตอนนี้นะครับ ผมอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้คือ Mob Arena นะครับเขาเรียกว่า
นี่
Mob Arena เป็นเกมที่งั้นๆแหละนะครับ
เผลอแบบเปิดรหัสให้ทุกคนดูหมดเลยอะ เกมแบบพิมพ์รหัสเลยอะ
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนรหัสก็ได้
ไม่เอาเดี๋ยวอ้าวโอ้โดนคลิกเลยอะน้องเล่นคลิป PVP ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
คือมันไม่ให้เข้า Mob Arena แล้วอะ
ทำไมอ่ะ
พี่ไปสัก
ทำไมครับ
เล่น1 ชั่วโมง โอเคเล่นคลิป PVP แล้วกัน
ทำไมอ่ะ
เข้าไม่ได้
อันนี้ไม่กลับครับนะครับ โอเคไปคลิป PVP นะครับ ขออภัยนะที่ไม่ได้ถ่ายนะครับ
โอเคเดี๋ยวขอถ่ายใหม่รอบหนึ่งนะฮะ
อ่าฮะ
อ๋อฮะ
โอเคครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวกด F1 ก่อน
โอเคครับ
โอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ faithcraft Channel คนนี้กันอีกแล้วนะครับผมใน part นี้นะฮะผมมาเล่นเซิร์ฟ
เสียงดังนะ
ดังเนาะ
พิกัด นะฮะพิกะ พิกะพิกะพิกาจู
เซิร์ฟปิก้า
เซิร์ฟปิก้า
นะครับ
นะครับ
โอเคนะฮะมาเดี๋ยวเราเลือกคิดก่อนดีกว่า
ตอนนี้กด Tab ตอนนี้กด
เอา น้องเป็นสายอะไรเดี๋ยว
อะไรพี่เลือกอะไรเนี่ย
เอาพี่เป็น archer
พี่อยู่อะไร
อยู่บนโลก Minecraft ครับ
อยู่ Mob Arena หรือคิด PVP
คิดครับ
ฮะ
พี่อยู่คิด PVP ครับ
โอเคผมไปแล้ว โอ้โห โอ้โห เฮ้ยผมไม่ชอบคลิป PVP ที่นี่เลยอะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยพี่มาลงพร้อมกันเดี๋ยวเราเป็นทีมกันครับอันนี้ครับผมจะขอเลือกเป็นสายซอมบี้นะครับเป็นสายที่อ่อนที่สุด
พี่ ซอมบี้เป็นยังไงอ่ะพี่ไม่รู้เซิร์ฟนี้เลยไอที่เป็นคลิป PVP อ่ะ
เฮ้ยพี่อยู่ไหน
นี่อยู่ด้านหน้าเลยอ่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแขกรับเชิญตัวตนจริงนะครับ พี่อยู่ไหน
อ๋อมาด่าพี่ตัวตดอีกโอ้
ไม่รู้ว่าตัวตด เฮ้ยอยู่ไหน
ครับมา
ตอนนี้